สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงนะคะการสวดบทพระมหาจักรพรรดินั้นช่วยปลดหนี้ได้อย่างไรนะคะ สำหรับตัวปูเป้แล้วนะคะ สวดบทพระมหาจักรพรรดิได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะและก็ค้นพบว่า สิ่งมหัศจรรย์ของพระคาถา จักรพรรดิของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้านี่นะคะสามารถขจัดอุปสรรคนะคะในชีวิตทางด้านการงานการเงินครอบครัว และก็สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะปูเป้จะมาพูดถึงว่าการใช้ บทสวดของพระมหาจักรพรรดินั้นควบคู่กับการนะคะ ปลดหนี้ได้อย่างไรนะคะในยุคสถานการณ์โควิดนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะต้องการสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วการสวดมนต์อย่างเดียว ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะประสบความสำเร็จได้ในเร็ววันเท่านั้นนะคะเพราะว่าการสวดมนต์นั้นนะมันช่วยปรับภพภูมิและก็ขจัดอุปสรรคให้เรา ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะมันไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเออเห็นผลเลยนะคะแต่สำหรับปูเป้และปูเป้มีเคล็ดลับในการชำระหนี้นะคะสำหรับใครที่มีหนี้กับสถาบันการเงินนะคะซึ่งปูเป้อะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะปูเป้ติดหนี้สองสถาบันการเงินด้วยกันนะคะและก็ ไม่ได้ใช้ คือยุติการชำระหนี้เลยนะคะไม่จ่ายเลยนะคะสักบาทเดียว เป็นระยะเวลาอยู่เออ ประมาณหกปีได้นะคะที่ปูเป้กลับไปจ่ายให้เขานะปูเป้จะเล่าให้ฟังเพราะว่าช่วงนั้นนะคะปูเป้ประสบปัญหาทางด้านการเงินมากกับครอบครัวนะคะก็เลยต้องหยุดจ่ายนะคะแรกๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะต้องโดนทวงหนี้จากสถาบันการเงินทุกคนนะคะไม่มีใครไม่โดนทวงนะคะและเขาก็ทวงโหดมากนะคะทวงทุกวันแม้แต่ว่าเขาทวงด้วยถ้อยคำสุภาพนั้นก็ตามนะคะเพราะว่ากฎของการทวงเงินของพวกสถาบันการเงินนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะคะว่าเขาจะต้องทวงแบบสุภาพห้ามข่มขู่ลูกค้าเป็นอันขาดเพราะว่าผิดกับหลักกฎหมายนะคะในการทวงหนี้ของสถาบันการเงินนั้นนะคะ อย่างเขาก็พูดว่าสมมุติว่า ทำไมไม่จ่าย นะคะเดี๋ยวจะฟ้องศาล นะคะเดี๋ยวจะแจ้งความ เอาตำรวจไปจับเลยอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้นะคะ ถ้าเขาพูดมาแบบนี้ให้เราพูดไปเลยนะคะว่าคุณกำลังข่มขู่ฉันอยู่นะ ฉันฟ้องคุณกลับได้นะคะ พูดไปเลยค่ะพูดแบบนี้ไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยปูเป้เชื่อเหลือเกินนะคะว่าไม่รู้กฎหมายลูกหนี้ค่ะ กฎหมายแต่ละกฎหมายมีช่องมีช่องโหว่อยู่นะคะถ้าอยากให้ใครที่จะ ไม่ชำระหนี้อ่ะรบกวนไปศึกษากฎหมาย ลูกหนี้เพื่อมาต่อรองหรือเจรจากับเจ้าหนี้นะคะ อันนี้ปูเป้ไม่ได้สนับสนุนให้เบี้ยวหนี้เขานะคะ การเบี้ยวหนี้นั้นเราทำอะไรไม่เจริญหรอกนะคะ เป็นตาบาปของเรา ถ้าเราไม่มีเราก็บอกเขาว่าไม่มี ถ้ามีแล้วจะเอามาให้ เอามาคืนให้ นั่นก็หมายความว่าเขาถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ใช่ไหมคะ เขาจะมีเอกสารมาให้เพื่อนๆปรับโครงสร้างหนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจริงๆนะคะ ไม่มีเลยและก็ไม่คิดที่จะจ่ายด้วย เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องปรับโครงสร้างหนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าให้จ่ายเป็นขั้นต่ำมาก่อนหรือสองร้อยเพื่อจะให้บัญชีให้มีเงินไปจ่าย เพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเวลากับเงินสองร้อยบาทเลยนะคะสองร้อยบาทเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ย มันไม่ใช่ดอกเบี้ยด้วยซ้ำมันคือการ ติดตามทวงถามของเขาอะเป็นค่าติดตามทวงถามของพนักงานเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆอย่าไปหลงกลหรือว่าอย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหนี้แค่ไม่ถึงห้าหมื่นนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัว หรือว่ามีไม่ถึงแสนนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาไม่ฟ้องคุณให้เสียเวลาหรอกค่ะ ค่าทนายความค่าอะไรมันเยอะมากนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นหนึ่งแสนบาทไปแล้วเพื่อนๆต้องกลัวบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็น กฎหมายอาญานะคะ เพื่อนๆอาจจะโดนติดคุกติดตารางได้นะคะอะไรค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆบุเป้จะบอกให้ฟังนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมาตัดสินใจที่จะไม่จ่ายเงินเขาแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องให้อะไรเขาสักบาทเลย เพื่อนๆก็รับโทรศัพท์แล้วก็พูดพูดไปเลยค่ะ พูดแบบเหมือนอัดเทปทุกวันทุกวันเป็นประโยค เป็นประโยคอะไรของเพื่อนๆกันแล้วแต่หรือว่าเขาโทรมาเพื่อนๆก็แกล้งพูด เออคุณสบายดีไหมกินข้าวหรือยังเหนื่อยไหมในการทวงหนี้อะไร เพื่อนๆพูดไปเลยค่ะ เพราะว่าพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นแล้วเขารำคาญเดี๋ยวเขาก็ตัดสาย เราทิ้งไปเอง แทนที่ว่าเราจะรำคาญเขาจะรำคาญเรานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ปูเป้ทำมาแล้วทำมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็เลิกทวงหนี้ไปนะคะ อีกสถาบันการเงินหนึ่งอ่ะเขาไม่ไม่ทวงหนี้ปูเป้เลย แต่เขา เอาหมายศาลมาแปะหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับปูเป้ไม่ได้จ่ายเขาสักประมาณหกเดือน พอหกเดือนเนี่ยเขาก็ไม่ตามเราแล้วนะคะ แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้หนี้เขา เพื่อนๆไม่ต้องโอนเงินหรือว่าไม่ต้องไปจ่ายสักบาทเดียวนะคะ ให้บัญชี มันทวงไปงั้นแหละ ทวงไปเลย ให้มันทวงไปอยากทวงทวงไปเลยนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็จะได้หมายศาลมาแปะหน้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าเงินจำนวนน้อย เขาไม่มีหมายศาลก็เขาก็จะขายหนี้ให้กับบริษัทเอกชนให้เขามาตามมาทวงติดตามเรานั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่พร้อมแล้วอย่างปูเป้อย่างเงี้ยพอเอ่อกับ เศรษฐกิจเอ้ยไม่ใช่สิการเงินดีขึ้นนะคะปูเป้ก็ อยากอยากที่จะ ใช้หนี้เขาและเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะคะในชาตินี้ชาติหน้านะคะปูเป้ก็โทรไปตามจดหมายอ่ะจดหมายทนายความนะเขาจะมีส่งมาให้อ่ะว่าให้ติดต่อชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นนะคะเพื่อนๆก็โทรไปนะคะถ้ากรณีที่พร้อมที่จะชำระหนี้แล้วเพื่อนๆก็โทรไปหาเขานะคะแล้วก็ บอกเขาว่าเนี่ย เราเป็นเจ้าลูกหนี้จากสถาบันการเงินนี้พร้อมจะชำระหนี้แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆมีเงินก้อน นะคะที่จะชำระหนี้เพื่อนๆก็ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจ่ายให้เขาเต็มก้อนสมมติว่าเพื่อนๆมีหนี้หนี้เงินต้นบวกดอกเบี้ยแล้วเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาทเพื่อนๆจะบอกว่า ฉันพร้อมที่จะให้ให้ชำระหนี้แล้ว ห้าหมื่น บาทเพื่อนๆไม่ต้องนะคะอย่าพึ่ง เพราะว่าพวกบริษัทเนี้ยเขาขายหนี้ไปแล้วอ่ะเขาอ่ะจะขายหนี้ในราคาต่ำและเพื่อนๆก็คิดว่า ดอกเบี้ยที่เรานะคะจ่ายเขาไปแล้วอ่ะบางทีขั้นต่ำพันห้าเจอดอกเบี้ยเข้าไปพันหนึ่งต้นห้าร้อย อืมกระอักกระอ่วนใจเลยใช่ไหมคะแทบจะกระอักเลือดกันเลยทีเดียวเพราะว่าเพื่อนๆจำไว้นะคะว่าบัตรกดเงินสดนั้นนะคะ ดอกเบี้ยมันแพงค่ะแพงมากกว่าบัตรเครดิตอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องไปกู้สถาบันการเงินที่เป็นเงินสดนะคะ อย่าเลยค่ะเก็บเงินเอาไว้ นะคะเก็บกิเลสของเราเอาไว้นะคะอย่านะคะอย่าไปหลงมัวเมากับสิ่งยั่วยุทั้งหลายนะคะเพราะว่าจะมานั่งกุ้มใจทีหลังว่าไม่น่าเลยไม่น่ากู้มาเลยนะคะแต่ถ้าใครไหวตัวทันนะคะก็ไปปิดได้นะคะแต่เรายังไม่ได้ใช้เงินของเขาก็เราบอกว่าขอปิดแล้วกันนะเพื่อความสบายใจนะคะ นะคะเข้ามาในในเรื่องนะคะนอกเรื่องไม่ดีแล้วก็อันนี้นะคะก็คือว่าเราอ่ะก็ โทรไปแล้วก็บอกเขาว่า มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งไม่ถึงห้าหมื่นน่ะ ขอส่วนลดหน่อยได้ไหมนะคะเพราะว่าปูเป้ก็ใช้วิธีนี้นะคะปูเป้ใช้วิธีขอส่วนลดเขานะคะเพราะว่าเราเรามีเงินนั่นแหละแต่เราก็รู้อยู่กับใจแล้วว่า เขาอะ ขายหนี้ไปแล้วเรารู้เพราะว่าเราศึกษาศึกษาแล้วแล้วระยะเวลาที่เราเป็นหนี้เนี่ยปูเป้ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือหาความรู้เกี่ยวกับกฎหมายลูกหนี้นี่แหละค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่เขาเป็นหนี้แล้วก็เข้าไป ใน ทนายคลายทุกข์นะคะไปปรึกษาเขาอะค่ะแล้วเขาก็ให้ความรู้ปูเป้มามากเลยปูเป้ก็เลย นับเวลาที่ปูเป้จะไปปิดหนี้เขาและก็ถามเขาว่าสามารถลดหนี้ได้ไหมนะคะเขาก็ลดให้ปูเป้เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะสมมติสมมติว่า มีหนี้ห้าหมื่นเขาลดให้สองหมื่นเจ็ด แล้วปูเป้บอกว่านะคะไม่มีเงินสดให้ขอผ่อนได้ไหมนะคะพวกสถาบันการเงินนั้นนะคะก็ใจดีไปอีกนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะใจดีกับทุกเคสไหมนะคะก่อนที่ปูเป้จะไปเจรจาปิดหนี้ปูเป้สวดบทพระมหาจักรพรรดิด้วยนะคะเพื่อให้ขจัดอุปสรรคและก็ได้ส่วนลดเยอะๆนะคะเพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะปูเป้ไม่หวงค่ะแล้วก็เขาก็ให้ปูเป้ผ่อนหกเดือน นะคะเป็นเวลาเวลาหกเดือนแล้วก็เขาก็จะถอนฟ้องให้เราแล้วก็ส่งเอกสารปิดหนี้มาให้เราแล้วเราก็ไปเช็คที่ เครดิตบูโรนะคะว่าเขาว่าปิดปิดให้จริงๆไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ปูเป้อยากจะบอกนะคะเพื่อนๆคนใดที่มีหนี้กับสถาบันการเงินในระบบเพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะเขาคงไม่เอาปืนมายิงเรานะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องผูกคอตายหรือว่าไม่ต้องฆ่าตัวตายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันมีทางออกนะคะกับพวกสถาบันการเงินแต่ถ้าหากใครที่ไปกู้หนี้นอกระบบนี่ก็ มันก็คงยากนะคะมันทวงทุกวันนะคะเป็นหนี้อันนี้คือจ่ายรายวันนะคะไม่ดีค่ะคิดให้หนักๆนะคะคนที่จะไปกู้นอกระบบนะคะไม่สมควรเลยนะคะตายมาก็ไม่คุ้มนะคะเอาเลยค่ะเพื่อนๆปูเป้ก็มีเรื่องที่จะมาบอกเรื่องการ ปลดหนี้นะคะกับสถาบันการเงินเท่านี้นะคะแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆอยากจะเก็บเงินไว้ปลดหนี้ก็หยอดกระปุกนะคะอย่างเช่นเก็บเหรียญสิบหรือเก็บแบงค์ยี่สิบเก็บแบงค์ห้าสิบนะคะทุกทุกวันหยอดไปเถอะค่ะหยอดหยอดทุกวันคือสมมติว่าถ้าได้ไม่คนที่แบบรายได้น้อยก็ยุ่มก็ยิ้มนะคะก็เก็บเหรียญสิบก็ได้นะคะเพื่อนๆเก็บวันหนึ่งอ่ะก็คงได้ไม่กี่เหรียญหรอกแล้วก็ไม่หยอดกระปุกนะคะเป็นทุกวันทุกวันอย่างเช่นสมมุติว่าวันละยี่สิบนะคะก็คือเหรียญสิบสองเหรียญนะคะ สามสิบวันก็ หกร้อยบาทแล้วนะคะเพื่อนๆใช่ไหมหกร้อยหรือเปล่าเนี่ยไปคำนวณถูกเปล่าวะสามหนึ่งสามสามสองหกหกร้อยบาทเนาะเออนั่นแหละค่ะเดือนหนึ่งเราก็เก็บได้หกร้อยแล้วเป็นไงก็ไปเงินเก็บแล้วนะคะหกร้อยบาทแรกนะคะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะเพื่อนๆก็อย่าไปทุกข์อย่าไปเครียดให้มันมากนักนะคะ ถ้าหากว่าหากอยากหาที่พึ่งทางใจก็สวดบทพระมหาจักรพรรดินี้ได้นะคะเพื่อสักวันหนึ่งเราอาจจะมีโชคแล้วก็ มีแนวคิดนะคะหาทางออกหาทางสว่างให้กับเรานะคะและมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ต้องโทษฟ้าโทษฝนนะคะ ให้โทษตัวเราเองก่อนนะคะอันดับแรกนะคะเราไม่ควรที่จะมีกิเลสมากนะคะเห็นไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ ลองคิดสักนิดนึงนะคะว่า ซื้อไปอ่ะเราทำประโยชน์อะไรกับมันได้บ้างนะคะบางทีอ่ะเราอยากซื้อนะคะแล้วพอกลับไปเรายังไม่ได้ซื้อหรอกแต่พอกลับไปบ้านแล้วนะคะ ระยะเวลาที่เราอยากได้มันก็ผ่านพ้นไปนะคะเพื่อนๆมันก็ไม่ได้อยากได้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้กลับไปซื้อใหม่นั่นเองคือเราแค่อยากได้นะคะในรูปลักษณ์แพ็กเกจจิ้งที่มันสวยงามน่ารักฟุ้งฟิ้ง แต่จริงๆแล้วการใช้งานแทบแทบจะไม่ได้ใช้เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะสติมาปัญญาย่อมเกิดและเงินในกระเป๋าของเราก็จะนอนอยู่อย่างนั้นนานๆนั่นเองนะคะ เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่มันมีประโยชน์นะคะคือหาของกินเรายังอิ่มนะแต่ถ้าเราซื้อของที่มันไม่จำเป็นในชีวิตน่ะ มานั่งมองเราไม่อิ่มหรอกค่ะและก็แถมยังว่าเราเป็นทุกข์ด้วยในที่ว่าซื้อมาทำไมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะเอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะยังจะมีประโยชน์เสียกว่านะคะแต่สำหรับใครที่มีเงินถุงเงินถังก็ซื้อไปเถอะค่ะอยากซื้ออยากได้อะไรซื้อไปเลยนะคะปูเป้ไม่ได้ว่าคนที่ว่ามีเงินแล้วห้ามซื้อคือเขามีเงินอ่ะเขามีกำลังซื้อก็ให้เขาซื้อไปนะคะปูเป้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะกับเพื่อนๆที่ยังมืดแปดด้านและหาทางออกเรื่องหนี้สินไม่ได้นะคะรบกวนกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้นะคะแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะที่อยู่กับปูเป้ มานะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย